ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับ ช่างจอนมาป้าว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  สวัสดีครับ พบกับช่างจอนมาป้าโรงกลึงโก๋กอกทูมอโร่จรัญสิบสามนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเกียร์โยง Ls งานสั่งตัดมือรุ่น SGX โทมาฮอค v2 เป็นเกียร์โยงสั่งตัดโดยเฉพาะอยากได้ทรงสูงทรงต่ำบอกผมได้ผมจัดการให้ ท่านใดสนใจทักมาเฟซอยู่ข้างบนนี้ หรือว่าเป็นเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไป แพ็คเสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมส่ง นี่ครับใส่กล่องเรียบร้อย เตรียมส่งต่างจังหวัด เสร็จแล้วครับ รอแฟดมารับ แพ็คกิ้งครั้งแรก ส่วนมากจานเขาทำ